มาวันนี้ตอบคำถามคอมเมนต์นี้นะครับ วันที่ 25 ตุลา 2566 นะครับ <coughs> ผมโน้ตไว้นะครับ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง มาช่วยกันตอบนะฮะ หรือผมตอบให้ฟัง เสี่ย <coughs> คิดเห็นอย่างไรกับการพันปากไก่นวม แล้วชมว่าไก่ตัวเองเก่งนักเก่งหนา เห็นแล้วผมรำคาญตา นะฮะ เสี่ยคิดอย่างไรกับการพันปากไก่นวม แล้วชมว่าไก่ตัวเองเก่ง เก่งนักเก่งหนา เห็นแล้วผมรำคาญตา พันปากไก่นวมแล้วก็เตะแล้วก็ลงคลิปไปในกลุ่มในอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในสื่อต่างๆครับ <coughs> ในกลุ่มตัวเองเฟซตัวเองนะครับเฟซนะฮะว่าโอ้ตัวนี้แววดีอย่างนั้นอย่างนี้ <coughs> ไม่นะครับ มันก็ เดี๋ยวแต่งทรงผมแล้วหรอ ผมว่ามันผมก็ทำนะฮะว่ายังไงดีล่ะ ผมก็ทำแบบนี้ครับ ผมก็ทำแบบนี้ มันอยู่ที่ว่าการมองไก่เก่งเนี่ยมันไม่อยู่ที่ว่าคุณพันปากให้มันตี แล้วมันดูเก่ง <coughs> นะครับ หรือเอาไปตีกับไก่ชมรม แล้วบอกไก่ตัวเองเก่ง แล้วก็จะเอาไปตีบ่อนใหญ่อย่างเงี้ย ก็จะมองว่า เอ๊ะ แค่ชมรมเองนะ เรายังไม่ถึงบ่อนใหญ่ เอาประเด็นแรกก่อน ว่าไก่ตัวเองเก่งนะเก่งนะ <coughs> มันก็แหละนะครับ มันก็ดูว่า เอ๊ะมันก็ดูเหมือนแบบเนาะผัดมัดปากมัดนวมไว้แล้วก็ให้ไก่ตัวที่แบบหนุ่มตัวหนึ่งตีเนี่ยเดือยก็ไม่มัด ปากก็ไม่มัดเหมือนกันเนี่ย มันก็ดูเหมือนเอาเปรียบกันแหละนะครับ แต่ในมุมของคนเลี้ยงไก่ หรือว่าในมุมของคนที่ดูไก่เป็นเนี่ยนะครับเขาก็จะไม่ได้สนใจหรอกว่า ไก่นวมคุณเนี่ย มันมัดปาก หรือมันสภาพเละเทะ หรือมันสภาพสู้ไม่ได้ หรือมันผอมแห้งแรงน้อยยังไงนะครับ คนที่ดูไก่เป็นเนี่ยส่วนมากนะครับนะฮะคนที่ดูไก่เป็น ส่วนมากก็ทำคลิปอยู่ไปไหน นะครับ คนที่ดูไก่เป็นก็จะมองออกว่า อันนี้คือ เก๋อันนี้คือไม่เก่งหรอก อะไรอย่างนี้นะครับคือเราจะไปห้ามว่าคุณห้ามทำแบบนี้ นะแต่ตอนผมเตะเป้าผมก็มัดอย่างนี้แหละ มัดหมดเลย นะครับ แต่เพียงแค่ว่าผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปให้ชม บางตัวก็ลงบางตัวผมก็ไม่ลงเลย นะครับ ไม่ลงคลิปให้ชมเลย ไก่ที่เขาก่อนจะออกเนี่ยก่อนจะออกอยู่ประมาณ5 วันหรือ7 วันเนี่ย <coughs> ก่อนออกเนี่ยเขาจะเตะเป้าดู10 นาที20 นาทีแล้วแต่ เตะเป้าคือมัดทุกอย่างของไก่นวมเลยไม่ได้มัดขารวมกันแค่นั้นแหละ มัดนวมแน่นๆมัดแล้วก็เตะเป้าก็คือเตะดูซิว่าการบินมันเนี่ยมันบินสุดแบบบินแบบไม่เขาไม่ได้เตะคืนเนี่ยมันบินขนาดไหน นะครับแล้ว ความแข็งแรงการทำเชิงอะไรเงี้ยคือดูเตะเป้าอะเตะเป้า นะครับนะ ไก่มันมีเตะอยู่3แบบ นะครับ1เตะหน้า เตะหน้า เตะหน้าคือมัดพลาสเตอร์ใส่กัน นะครับ หรือ มัดผ้ายีนป้องกันโดนตาบอดหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าไม่ป้องกันก็มัดพลาสเตอร์ใส่กัน นะครับปากไม่ต้องมัดแล้วก็ปล่อยเตะกัน10 นาที20 นาทีก็แล้วว่ากันไป นะน้ำหนักเท่ากันหนุ่มพอกันเดือยพอกัน นั่นคือเตะหน้านั่นคือเขาเรียกว่าเตะหน้า เตะนวมเตะนวมก็คือมัดปากมัดนวมทั้งคู่ปล่อยใส่กันในสังเวียนก็ไม่ต้องไปดูมันก็ได้ ให้มันนวมกันอยู่นั่นแหละหมุนกันอยู่นั่นแหละแล้วก็เลี้ยงตัวใหม่ไปนั่นคือเตะนวม <coughs> นะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรง ให้กับร่างกายของเขานะครับเพราะว่าเราเลี้ยงหลายตัวเราจะเอาคนล่ออย่างเดียวมันก็เมื่อยไม่ไหวนะครับเราก็ต้องเตะนวมช่วยกันไปนะครับ3เตะเป้า เตะเป้าเนี่ย นะครับ เพื่อ นะฮะเพื่อเช็คไก่นะครับเตะเป้าเนี่ยเพื่อเช็คไก่ว่าไอตัวนี้เนี่ย ตั้งแต่ตีมาตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ยการพัฒนาการมันเป็นยังไงบ้างนะครับบางคนถ่ายคลิปไปเลยก่อนเลี้ยงหลังเลี้ยงต่างเตะเป้าดูนะครับก่อนออก อีกเตะเป้าเสร็จปุ๊บพักประมาณ6 วัน 7 วันก็ นะครับ ก็เอาไปตีนะครับ ก็ไปตีได้นะครับ นะครับผม นี่คือการเตะไก่มี3แบบนะครับ นะเตะหน้าเพื่อให้ไก่ได้หน้า นะครับเขาเรียกเตะหน้าเตะเป้า เพื่อเช็คไก่นะครับว่าไก่เรามัน เตะเป้าคือมัดทุกอย่างของไก่นวมไงนะครับ นะครับผมเตะเป้ามัดนวม แล้วเริ่มมั่วแล้วเอาทีละอย่าง นะย้อนนิดหน่อยย้อนนิดหน่อย เตะหน้านะครับ มัดผ้ายีน ปากไม่ต้องมัดปล่อยเตะกัน นะครับ10 นาที20 นาทีหนึ่งนะสอง เตะนวม มัดปากมัดขา มัดนวมนะครับแต่ไม่ได้มัดขารวมกันนะ ปล่อยไปในสังเวียน10 นาที20 นาทีบางคนนวม30นะครับปล่อยไป นะครับ3เตะเป้า มัดทุกอย่างของไก่นวม ไม่ได้มัดขารวมกันนะเอาดีๆไม่ใช่ว่าเอาฮา ฮะมัดนวมไว้มัดปากไว้ทุกอย่างเลยแล้วก็เอาอีกตัวหนึ่งที่เราเตะเนี่ยคือเลี้ยงดีๆแข็งๆนี่แหละเตะดูโดยที่ ไม่ได้มัดอะไรเลย มันก็เก่งสิเอาก็เก่งที่ครับก็เตะดูว่ามันเก่งแค่ไหนนะครับ แต่ตัวมันไม่เก่งนะถ้าตัวไหนมันไม่เก่งหรือตัวไหนมันตีไม่เข้าเนี่ย มัดปากมัดนวมให้ตีมันก็ตีไม่โดน มันก็ตีไม่โดนไก่นะครับ นะ มันก็อย่างนั้นนะครับแล้วแต่สูตรเลี้ยงใครสูตรเลี้ยงมันมันต้อง แต่ผมเลี้ยงแบบนี้นะครับ นะ ประมาณนี้นะครับส่วนที่ว่า FC บอก เนี่ยผมรำคาญตาที่ผมเปิดมาตั้งแต่ตอนต้น <coughs> ก็เราก็อย่าไปดูนะครับ เขาอาจจะเตะ เป้าหรือเปล่าก็ได้นะครับเอ้ยคุณตัวนี้เตะดีมากเตะเข้าดีมากพี่พรุ่งนี้เจอกันสนามไออีก5 วันเจอกันตัวนี้สบายเขาก็อาจจะอย่างนี้ก็ได้หรือเขาอาจจะมัดเตะโชว์แบบ ที่อีกจะทำได้อีกอย่างหนึ่งคือไก่อ่อน7 เดือน7 เดือนไม่กล้าไม่อยากให้มันช้ำ ก็เอาไก่นวมอายุเยอะๆหน่อยมา มีบางคนจำกัดอาจจะมี ไก่นวมอายุมากก็ไม่อยากจะปล่อยเตะกันก็มัดปากมัดนวมไว้เตะดู5 นาที ถ่ายคลิปลง ให้ชมกันให้ดูกัน อันนี้ก็อีกอารมณ์หนึ่งนะครับ นะ มันเป็นไปได้หมดนะครับ หรือบางคนเจตนาเลยจะเตะลงขายลงแบงนี่แหละมัดปากมัดนวมเตะนี่แหละก็มี นะครับผม คนดูไก่เป็นดูไก่ออกก็ซื้ออย่างนั้นเขาก็ซื้อแล้วแต่นะครับมัดอะไรไว้ก็ช่างเขาดูตัวเตะ อย่างเงี้ยบางคนก็ไม่ซื้อ โอ้โหไก่มัดไว้หมดแม่งยังตีได้แค่นี้ นะครับผมไก่มัดไว้หมดก็ว่าตัวเองเก่งเห็นไหมนะครับ เป็นไม่ได้หมดนะครับ เป็นไม่ได้หมดนะฮะ โอเคนะครับก็ ประมาณนี้เนาะนะครับ ประมาณนี้ นะครับสำหรับคำถามนี้นะครับเอาซะยาวเลยนะครับ นะ สำหรับท่านใดที่ อยากจะเข้ากลุ่มนะครับอยากจะเข้ากลุ่มผมนะฮะติดตามนะครับผม นะไม่ว่าจะเป็นยาไอด้านาโนก็ถามมาหลายคนนะครับไอด้านาโนผมเนี่ยรักษาหวัดหน้าบวมนะครับ นะรักษาหวัดหน้าบวมขี้เขียวขี้ขาวละสารพัดโรคเหมือนยาพาราคนเลย เป็นอะไรไม่รู้อ่ะมันไม่ปกติข้าวไม่ย่อยมึงตื่นมาเช้ามามันไม่ปกติอ่ะมันไม่เหมือนเดิมอ่ะมันไม่คือปี้กับปักเหมือนเดิมอ่ะ นะครับหลังปั้มหลังชนก็ได้ฉีดได้หมดนะครับ ไปเตะมา3ยกมาเสมอมาชนะมา แพ้มาอะไรก็ช่างนะครับฉีดเข้าไปในหน้าอก นะครับ นะฮะเพียง1ซีซีตัวเล็กก็ครึ่งซีซีนะครับ นะฮะแค่นั้นแหละตอนเช้านี่เป็นคนละตัวเลย นะไอด้านาโนเนี่ยไม่ได้เอาขวดมาด้วยวันนี้นะครับ ผมวิจัยออกมาแล้วนะครับ นะ ใช้ดีมากนะครับโอเคนะครับ